บ่ มาใส่เลย
<laughs> นี่นะ สภาพจั่วความในใจของจั่วถึกอานาจั่วถึกหมู่อยู่ห้องเฮียนตี อืมแม้แต่จั่วนะ เขาก็ยังบ่เว้นนะเออ เห็นบ่นี่จั่วส่วนหลายเขาจะตีแขนเจ้าแม่นบ่อืม
แบบอยู่โรงเรียนเขาเจ้าแลกของขวัญบ่มี
เออ
มีแต่เอิ้นแลกหมัด
โอ้ แล้วออกไปเล่นที่เจ้าไปเล่นที่เขาก็ใส่เจ้าล้นแม่นบ่
ไปโลด
โอ้
เห็นอยู่ไสไปแบบอยู่ลับๆคนหน่อยหนึงนะถึกรถ
โอ้เธอน่ะจะบอกว่าคอยเป็นจั่วพวกเจ้าอย่ามาตีเพราะพวกเจ้าสีบาปเจ้าก็ว่าสิ
โอ้ยบ่คนบ่ย้านดอก
บ่ย่านอีก
บางบางคนย้านอยู่แบบอู้ข่อยบ่กล้าตีน้ำจั่วเพิ่นนะ
อืม
คือมีบางคนก็ถูกบังคับให้ตีกับเฮาคือกัน
โอ้แล้วเจ้าก็ใส่เจ้าก็เคยใส่เขาเลยอยู่วะ
เคย
<laughs> เจ้าบวชมาเดินแล้วบ่
ได้หกเดือน
อ๋อ
เออ ได้ห้าเดือนหกเดือน
อืม
หาบวชวังเดือนเก้าปีที่แล้วนี่
เออแต่ว่าเริ่มตั้งแต่บวชมาจนไปเข้าโรงเรียนถูกตีเกือบซุมื้อ
บ่
บ่
บวชบวชแรกๆบ่บ่เลย บวชเดือนแรกก็บ่มีหยัง
อืม
หลังจากเจ้าท่านเริ่มย้ายเขามาอยู่วัดปุ๊บ
จั่วท่านนี่แม่นจั่วที่เป็นขาคู่กับเจ้าแม่นบ่
แม่น
เออแล้วเราไปหลอกกวนเขา
บ่
อืม
แบบทั้งห้องมีแต่หมู่เพิ่น
เออแม่นๆเพราะว่าเพราะว่าเราเป็นคนในบ้านนี้เนาะ
บ่ แม่น
แล้วเฮาเราเป็นคนอื่นมาบวชสิซะแล้วเขา
เคย เคยมาอันอยู่นี่รอบนึงแล้วนี่ห้านอยู่อนุซีนนั่นเด้
เออตอน เออตอนอยู่ห้านนี่เนาะตอนเปิดห้านขายเครื่องอ่า
อ่า เพิ่นตอนอยู่ห้านขายเครื่องเขาบ่ได้บวชเด้เพิ่นก็มาเล่นนำเฮาซุมื้อไปบ้านแหไปอีหยังนำกันเฮาบ่กล้าหยังเพิ่นก็ไปผู้เดียว
เออกับกับกับผู้นั้นหันแม่นบ่
อืมบ่มีแต่เพิ่นไปว่านแหนำเฮาสองคนแต่กี้นะ
เออ
แล้วแบบเดี๋ยวนี้บ่คือเก่า
อืม
เพิ่นรู้นิสัยเฮาว่าเฮาเป็นคนแนวใดแต่ว่า เพิ่นบ่เฮ็ด เพิ่นรู้ว่าถ้าหมู่ลงเฮาค่อยลงตาม
เออ อืม
เพิ่นบ่เฮ็ดเพิ่นบอกให้เฮาลงก่อน
คล้ายๆเออคล้ายๆสมัยเฮาแต่กี้นิสัยเฮานี่หมู่เปิดเฮาจึงเปิดแม่นบ่แต่ตอนนี้เจ้าเปิดก่อนรถจั่วแล้ว <laughs> แล้วก็จึงเปิดตามเออ
หมู่กล้าเฮาก็กล้านะ
เออโอ้เว้าแล้วจั่วทันสมัยเด้มัดมัดแรกมัดได้เลยได้อจั่วนี่
เอาเงินป้องกันตัว
เออมันเป็นวิชาป้องกันตัวเออ
ตัวน้ำนี่หมู่เปิดเฮาเปิดตาม
เออแล้วเดี๋ยวนี้นี่เดี๋ยวนี้นี่ไปตื่นจากโมงนี่
ก็ห้าโมง
เออแล้วก็ลุกมาสันข้าวสันน้ำแล้วก็จึงไปโรงเรียน
บ่ไปแล้ว
เอาเป็นหยัง
บ่กล้าไป
เออย่านเขาใส่เอาเขาฟ้องอาจารย์บ่ได้ปะ
ฟ้องก็แบบถึกดูดาซื่อ
อืม
สักพักเดี๋ยวก็กลับมา คือเก่า
เออ
คือจั่วท่านเขาบอกอาจารย์เพิ่นไปแล้วรอบหนึ่งแรกๆเพิ่นก็ดีอยู่ที่สองที่ดีอยู่
อืม
หลังๆกลับมาคือเก่า
อืม
มีฉากหนึ่งเพิ่นนั่นแบบ อาจารย์ให้เฮาไปตัดไม้นำตู้เซอร์เด้อยู่ป่า เพิ่นก็ขี่รถขึ้น
ตู้เซอร์หยัง ตู้เซอร์แม่นบ่
จะ บ่รู้จักหรอก ตู้เซอร์
บ่บ่อืม
เพิ่นอยู่แถวกุมหินอิหยังนั่นแหละ
เออ
แล้วเพิ่นมักไปเล่นวัด
เออ อืม
อาจารย์บอกให้เพิ่นไปตัดไม้เพราะว่าจะเอาไปเฮ็ดอ่า
อืม
แห่อ้อมสินจะเอาไปเฮ็ดปราสาทแห่อ้อมสิน
อ่าฮะ เออ
เขาก็ไปนำเพิ่น
อ่า
ไปตัดไปซอยเพิ่นขนไม้
อ่าฮะเตยที่เฮาเป็นจั่วเฮาก็ไปช่วยเพิ่นอืม
ปึ๊บ มัน จั่วนั่นมากับหมู่อีกสองคนอีกผู้หนึงบ่กล้าตีเฮาเพราะว่าเพิ่นก็เคยบวชเด้
อือฮึ เออ
โจโน่นะ อีกผู้หนึง
จน อืม
เคยบวชแต่ว่ากล้าตีเฮา
เลย โอ้เฮานุ่งผ้าเหลืองอยู่
เพิ่นกล้า
เพิ่นกล้าแล้วเฮานี่บ่ย้านผ้าเหลืองเฮาปลิวบ่ล่ะบัดนี้
นะ
ใส่กันเลยวะ
โอ้บ่แหละ ตีบ่ไหวเพิ่นนางแบบได้แต่ยืนซื่อๆ
เออแล้วเขาฟาดเอาตุบตับตุบตับเลยวะ
บ่ผู้เดียวเด้ก็บอกเอ้าเจ้าก็เปิดมาใส่ข่อยแม่เปิดมาใส่เพิ่นเฮาฮู้เด้เพิ่นบ่รู้สึกหยังดอก
อืม อืม
เอาตีไปนะตีค่อยๆหนึง
แต่ว่าหุ่นหุ่นหยังคล้ายคือกันแม่นบ่
บ่เพิ่นใหญ่กว่าเฮาทุกอย่าง
เออแล้วเจ้าก็บ่ย้านเลยแม่นบ่คันเขาเจ้าเปิดมานี่เจ้าก็ใส่เลยแม่นบ่
บ่เปิดมาแลน
<laughs> จากที่เจ้าฮาดมาข่อยคิดว่าแม่นเออฉันเจ้าตีข่อยมาข่อยก็สิตีเจ้าคืนล่ะไป แล้วเป็นจังไดไปตัดไม้แล้วเขาตีแล้วเป็นจังไดเฮาก็ได้ฟ้องครูบาอยู่วัดอีหยังอยู่วะ
บ่ฟ้องก็ถึงหนักกว่าเก่า
อืม
จากตอนแรกบ่ค่อยหนักปานใดไปฟ้องอาจารย์ปุ๊บแรกๆก็ดีขึ้น
อืม
หลังๆให้กว่าเก่า
แสดงว่ากลุ่มคนที่มาตีเฮานี่คันฮู้ว่าเฮาไปฟ้องผู้ใดผู้หนึ่งแล้วเขาแฮ่งสิมาใส่เฮาหนักกว่าเก่า
แบบแรกๆเฮ็ดคือดีว่าเฮาเซาแล้ว
อือฮึ
หลังๆชวนเฮาไปบ่อนแบบคือชวนไปถึงศีลเอาไปนำตู้เสื้อปุ๊บกลับมาเพิ่นบอกมึงมานี่ มึงมานี่
ใช่เลย
ได้ย่างตามเพิ่นขึ้นไปบ่ไปเพิ่นก็ลากไปเลย
แม่นไผล่ะ
อ่ะก็พวกเจ้าท่านแหละเพิ่นแบบ
อืม
สมมุตินี่แม่นเฮาเป็นบ่เพิ่น
เอออ่ะสมมุติ
ดึงเสื้อจังซี่ไปเลย
โอ้ ดึงไปเลยน่ะ
ดึงไปเลยฝาเบียงดึงไปเลยนะ
ป๊าดติโท อ้าวเปาะคันจั่วดึงบักหลาสิเฮ็ดจังได
เฮ็ดจั่งใด
จะดึงจังซี่เฮ็ดจังได
ฮะจั่วดึงเจ้าสิเฮ็ดจังได
เออเฮ็ดสิ
เออ <laughs> เจ้าบ่ตอบโต้หยังเลยแม่นบ่ <laughs> เออ แล้วบัดทีนี้สมมุติว่าเฮาให้พอพอที่เป็นพอออกเฮานี่น่ะมาแล้วแบบว่าห้องเพิ่นขึ้นห้องการบ้านเด้ แล้วก็ไหมเพิ่นเลย
ก็ เพิ่นก็น่าจะบ่กล้าเฮ็ดอีก
อืม
แต่เราบ่กล้าบอกพอ
เอ้าบ่ได้จะต้องบอกเพราะฉะนั้นคันเฮาถูกรังแกหลายๆนี่เฮานี่จะเป็น คนที่เขาตีตีตีเจ้าตลอดได้
นั่นแหละครูบายังบอกอยู่เจ้าบอกพอเจ้าโลด
อืม
เจ้าจะเห็นเห็นมันเป็นภูมิด้อยเจ้า
นั่นแหละแล้วแล้วหลังจากนั้นที่ว่าจากหน่อยมันสิเป็นการเก็บกดของเฮาเวลาเฮาบอกว่าพอพอออกซอยเฮาแดเดี๋ยวนี้น่ะเท้าก่อเท้าขอน่ะตีเฮาตลอดตอนนี้น่ะเฮาจังใดเฮาก็ เฮาบ่ทนแล้วเฮาเก็บโตจังซี่ห้องเขาขึ้นห้องการบ้านเลยอันเทื่อหน้าเขาไหมนี่ขึ้นห้องการบ้านเฮาไหมเงินเอาโลดมัดหนึ่งมัดละล้าน เอ้าเขาตีแขน
โทรศัพท์เนาะ
ฮะ
มีเงินมาแปลงโทรศัพท์
แน่นอน เขาตีเจ้าบัดนึง ค่อยเก็บแฮงตอนนี้นะเออเขาก็ไปเว้าอยู่ห้องการบ้านเนาะมัดละล้าน มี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 เขตหนึ่งเขาตีกันอยู่โรงเรียนบักใดเปิดก่อน เขาไหมเงินเขาจนซื้อเว็บร้อยได้คันหนึ่งใด เจ้าต้องจะต้องบอกพอออกว่าเออซอยเฮาเดเดี๋ยวนี้ผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้ตีเฮาแนวนั้นแนวนี้จะต้องบอกเพิ่น เจ้าเก็บไว้จังที่มันสิเก็บโตละบางมื้อคือว่าเขาเขาไปเล่นกับเจ้าสวนเจ้าไปโดดน้ำตะคอง แล้วเขาสุกเจ้าใส่ลงน้ำตะคองบางทีผ่าสะบงเขาพันอยู่สิ บางทีเขาก็ลอยขึ้นมาบ่ได้สิจังไงก็ไปละล่ะเขาก็จะบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุแล้วก็แล้วเด้
อ่า ผู้อันแบบเป็นพ่อออกแล้วกล้าตีเฮาน่ะเพิ่นชื่อว่าอาทิตย์เพิ่นเคยบอกเฮาแบบ
เอออาทิตย์นั่นแม่นบ่
อ่า
อืมข่อยฮู้ที่ซาเล้งเบิ้นเบิ้น
บางอาทิตย์
เออ
ตายบางอาทิตย์ตีมั้งน่ะ บางอาทิตย์นะ
โอ้ยอยู่ประถม ส่วนใหญ่บ่บ่มีไผค่อยตีไว้มันดอก
อื
อาทิตย์นะ
ม
นะ
โตเยอะเด้โตเยอะมันคนอยู่ประถมเด้
โอ้ยแล้วมันแล้วมันแล้วมันจะของเฮียนเนาะ
โอ้บ่ได้ เบิ่งกล้ามมันก็แข็งแรงได้
ไม่อย่างเด้
เออ
โอ้ ปกติมันมันอยู่มอแล้ว
เออ
มันอันมาอยู่มหาแล้วมันใหญ่กว่าหมู
บ่ปสาม
ภาษา
เฮาก็ยังเคยอยู่ปสามอายุ
เออ
สิบปีเก้าปีแต่อยู่ปสาม
เออ
กวนอยู่บ่
แล้วเราหั่นผู้นั้นหั่นเฮามาเป็นทีมเฮาบ่ได้บ่แล้วก็เป็นสังกะลีอยู่วัดคือกันเด้ผู้นั้นน่ะเจ้าก็บอกว่าช่วยข่อยแหน่ข่อยบ่แม่นคนบ้านนี้แต่ข่อยก็มาอาศัยอยู่บ้านนี้เขาตีข่อยเจ้าก็ช่วยข่อยเด้
เพิ่นบ่ได้ซอยเด้
เอ้า
เพราะเพิ่นนั่นแหละเป็นคนตี
โอ้ เอาเลย คักแน่ปานยัง
ขอเป็นลูกน้องเพิ่นซะ
เพิ่นแบบเคยไปโตนน้ำห้วย ตอนนั้นเฮายังบ่ได้บวชเด้ไปซิดเบ็ดอยู่น้ำห้วย เพิ่นก็ชวนโตนน้ำเพิ่นบอก เจ้าลอยไปบอนกลางน้ำไหมกลางน้ำบักลึกๆเฮาลอยน้ำพอเป็นแต่ว่าบ่ค่อยแข็งลอยไปก็ได้เฮาก็ลอยกลับมา
อือฮึ
ปึ๊บมาบวชปุ๊บเพิ่นมา